วิ่งได้วิ่ง แต่วิ่งไม่ได้
มันจะอ้วกมึง ขี้จะไหล
Five little ducks went out one day over the hill and far away.
กล้องโคตรฟุ้งเลยอ่ะ กล้องฟุ้งมาก สวัสดีทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะไปทัศนศึกษากันนะคะ ตอนนี้อยู่ศาลารอเพื่อน อีนี่มาถึงคนแรก ไม่ใช่คนแรกของกลุ่ม คนแรกของโรงเรียน เป็นบ้ามากแบบผ้าห่มมาตัวหนึ่ง อยู่กันบนรถแล้วนะคะ กับคาริชมา
ไม่สวยไม่ยอมแสงนี่เนาะ
แล้วข้างบนคือ
ฉันเสียงมากทุกคนให้ล้านเปอร์เซ็นต์
ไหนวะ เออเห็นแล้ว ใช่ปะ นี่นี่ทำงานนะคะ อยู่ได้ มาถึงสภาพแบบง่วงมาก เพราะว่า เพิ่งตื่น ตอนนี้ถึงสวนนงนุชแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอที่จะเอาบัตรอะไรสักอย่าง นั่นแหละ มันก็จะไอ้นั่นหน่อยๆ ขอความรู้สึก
ทีเล็กไดโนเสาร์ คอย่างย่างย่างด้วยนะ แบบตอนนั้นอะเก็บพรีเมียมเลย อร่อยมาก
น่ากลัว นี่นะคะ เราก็เดินมาจนถึงตรง มึงเราอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
น้ำพุร้อน
มึงเราอยู่ไหนกัน ไซปิโอนิก ตัวนี้น่ารัก ดูสิ ตัวนี้น่ารัก พร้อมกัน again
พูดถึงจะเล่นอมองอัดก็ไม่ได้เล่นเลยมึง
แกว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้กินอะไรกัน
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ฉันอยากกินผัดมาม่าว่ะ
แล้วว่าเรารอก่อนไหม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
คนเยอะนะ
ซื้ออะไรมา
มันมีน้ำอยู่ตรงนั้นด้วย
คืออะไร
ไม่เห็น บัฟเฟิลบัฟเฟิล
กินนิดนึง
ไม่เป็นรังผึ้งเหรอน้อง
มึงอย่ามาทำตัวเป็นอย่างนี้เอิญ
ถ้ามันแพง
มันแพงก็แบ่งให้เพื่อนได้
แพงนี่เท่าไหร่หรอ
แพงเออแพงนี่เท่าไหร่หรอ
ฉีก
สี่ห้าเอง
ของกูหกสิบ
เธอฉีกอันใหญ่แล้วก็อันเล็กนิดเดียวอ่ะเอิญเอาอันเล็กไปเดี๋ยวอ้วน บอกเอิญแล้วหกสิบแบ่งเพื่อนได้ไหม
ไม่มีเดี๋ยวอ้วน
น้ำใจอ่ะ
แล้วหกสิบแบ่งเพื่อนได้ไหม
ได้ ก็กินดิ ใครห้ามอ่ะ
กินได้ถ้าเธอกล้ากิน
กินได้ก็กินกิน
รอหนูรอเพื่อนไปหมด
คนมาเอาก่อน
บุฟเฟ่ต์นี่คือหยิบได้เลยใช่ปะ
อืม
ไป
อันนี้กินของโรงเรียน
อะไร รำคาญบีวะ กระเป๋ากูจะโดนลาวไหมเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก มีแค่หนังสือเรียน ใครจะเอาก็เอาไม่เอาก็เรื่องของมึง ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป เอาข้าวอะไร
Two thousand years later.
จานเรานะคะทุกคน อันนี้จานเพื่อน จานเพื่อน จานเพื่อน จานเพื่อน
กูไม่กินอันเนี้ย
จานเพื่อน ทำไมทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวกันหมดเลยอ่ะ
ก็อยากกินอย่างอื่นบ้างไงเพราะ
อุ้ยอยากกินนี่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวกินให้หมด
ก็เดี๋ยวกินอันนี้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอา
โอเค งั้น งั้นต่อไปกูต้องกินก๋วยเตี๋ยวปะ
ใช่
ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยที่มันเป็นน้ำน้ำ ถ้าน้ำขาวๆนี่ก็กินได้
นมสดนมสด
นม นม นม
เฮ้ย
น้ำนมใช่ไหม
นม
เฮ้ย
อืม
มึงช้อนคือ
อร่อย
ช้อนคือหรูหรามาก มึงหยุดดิ หยุดกระแทก
เขย่าไม่ได้กระแทกที่พุ่งเลยอะไรมันร้อนหรืออะไร
กูเข้าใจแล้วว่าอร่อยกู กูเข้าใจแล้วว่าอร่อยใจเย็น
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะคาริสมา
อยู่เอ่อเนี่ย Coffee Cake
Coffee <laughs> ไม่ เมื่อกี้เรากินข้าวกันมาใช่ปะล่ะไดโนเสาร์
ไปไหม
ไปดิ
ไปไปก่อน
ไม่ใช่เราเพิ่งเดินมาหรอ นกกระจอกเทศ เสียงดังอ่ะ
อุ้ยอยากอยากถ่ายอ่ะมันได้ไหม สักครู่สักครู่ เสยอุ้ยเสยหน้ากูดิ
โอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปหอฝรั่งเศสกันเนาะ
อืมโอเคบ๊ายบาย
ไปเจอกันเลยที่หอฝรั่งเศส
เก็บสิ เร็ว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 
โอ้โหหมุนช่ำ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
กาชาปอง หนูอยากได้สีเขียว
อยากได้สีฟ้า
อยากได้สีเขียวขาว
ฟ้าขาวเฮ้ยมีแต่สีขาวทั้งนั้นเลยนี่ ใส่เหรียญก่อนใส่เหรียญก่อน
ใส่ยังไงอ่ะ
ใส่ตรงนี้ตรงนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
เอาไปใส่หนังคู่
เออใส่สองครั้ง หมุน
ไหนโกงกูปะเนี่ย
หมุนอีก
อ๋อ <laughs> มองไม่เห็น
กูว่ากูก็เห็นอยู่นะทำไมมึงไม่เห็นวะ
สีสีขาวตาข่ายขาวกับ บอกกูทีนี่มันมีสี เสียงหน้าแดกมาก ทำไมเขาไม่ทำประตูเลื่อนวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ติดตูด เชื่อว่าเราเดินกลับมาที่เดิมวะ ยังไงคอยาว นี่เราเดินวนกลับมาที่เดิมได้ยังไง
พี่คอยาว แกถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูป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 
มันร้อน
ถ่ายรูปพอ
เราเจอ ตอนนี้เรากำลังเจอปัญหานะคะ กูเดินกลับไม่ทันนะดิ
ไกลมากเลยเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
มึงเพิ่งรู้เหรอเราเดินมากลับมาไกลชิบหายเลยนะ
เอ้ยคือแรก
วิ่งได้วิ่ง
แต่วิ่งไม่ได้
มันจะอ้วกมึง พี่จะไหล ทุกคนคะ ตอนนี้เรากลับมาที่ ด้านหน้าแล้วนะคะ ย้อนแสง สุดมาทันนะคะทุกคน
วิ่งสี่คูณร้อยติดเทอร์โบ
มึงดูเหงื่อกูดิ ตอนนี้ก็คือกำลังกลับบ้านนะคะ อยู่บนรถ คือตอนที่เดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับเนี่ย คือไม่ได้เข้าเซเว่นเลยเว้ย เพราะว่า เหมือนครูเขาจะไม่ให้เข้า ทำไมได้เร็วจัง
เออทำเร็วอ่ะ